สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนป .หก ทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูโบเช่นเคยนะคะ เราเข้าสู่ อี พี ที่ สามสิบเก้า กันแล้วค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะจะเป็นการเรียนในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเพียงหัวข้อเล็กๆนะคะ ในเรื่องอัตราส่วนเช่นกันค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็จะนึกในใจแล้วแหละ คุณครูก็ว่าง่ายทุก อี พี เลยใช่ไหมคะ แต่ อี พี นี้ง่ายจริงๆค่ะ อ่ะ เราก็ไปดูกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทบทวนกันก่อนเนาะว่าสโคปในการเรียนเรื่องอัตราส่วนของเรานะคะ จะมีอยู่กี่เรื่องนะคะ อัตราส่วนนะคะ แบ่งออกเป็นสองเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องอัตราส่วนเองนะคะ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องความรู้เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับอัตราส่วน คือการเอาเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะนำมาเขียนเป็นตัวเลขแบบอัตราส่วนนะคะ และเรื่องที่สองในการเรียนอัตราส่วนนั่นก็คือเรื่องมาตราส่วนค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ยังคงจะเรียนอยู่ในเรื่องของอัตราส่วนอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะในการเรียนเรื่องอัตราส่วนนะคะ นั่นก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะก็ทบทวนสักนิดนึงเนาะว่าอัตราส่วนหมายถึงอะไรนะคะ อัตราส่วนหมายถึงความสัมพันธ์นะคะ ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่ สอง ปริมาณขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกัน หรือแตกต่างกันก็ได้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ จะมีปริมาณของสิ่งของ สอง ปริมาณนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถุงเท้านะคะ ถุงเท้า ห้า คู่ แถมถุงเท้า หนึ่ง คู่นะคะ เราก็สามารถนำปริมาณของถุงเท้านะคะ มาเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า ห้าต่อหนึ่ง จำได้ไหมคะอ่า อันนี้คือความรู้ใน อี พี ที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเขียนอัตราส่วนจากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าอัตราส่วนมีหน้าตาเป็นอย่างไร สามารถสร้างได้ขึ้นจากตรงไหน ก็มีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนควรจะรู้ไว้นะคะ นั่นก็คืออัตราส่วนเนี่ยสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากันกับอัตราส่วนที่เขากำหนดให้ได้ด้วยค่ะหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าครูเขียนอัตราส่วนว่า ห้า ต่อ หนึ่ง นะคะ ครูสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากับ ห้า ต่อ หนึ่ง ได้อีกค่ะ อ่า มันแปลว่าอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ การหาอัตราส่วนที่เท่ากันกับอัตราส่วนที่กำหนดนะคะ ทำได้โดย หนึ่ง นะคะ คือการคูณ คือการคูณแต่ละจำนวนในอัตราส่วนด้วยจำนวนเดียวกันค่ะและวิธีที่สองนะคะ นั่นก็คือการหารค่ะ คือหารแต่ละจำนวนในอัตราส่วนด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ ถ้าบอกเป็นข้อความแบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ครูขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นอัตราส่วนว่า สี่สิบแปดต่อสิบสอง ค่ะอ่ะ สี่สิบแปดต่อสิบสอง เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เขียนขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เราอยากหาอัตราส่วนที่เท่ากับ สี่สิบแปดต่อสิบสอง อีกสักสองอัตราส่วนค่ะ เขาบอกว่าวิธีการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ หาได้โดยสองวิธีถูกต้องไหมคะ ไม่คูณก็หาร อ่า ครูจะลองคูณด้วยเลขสองดูก่อนนะคะ แล้วคูณอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนนึกง่ายๆ อันนี้เป็นเทคนิคของตัวครูเองนะคะ แต่ความหมายที่แท้จริงแล้วนะคะ ไม่ได้มีอะไรสัมพันธ์กันจริงๆนะคะ แต่เป็นเพียงการอำนวยความสะดวกในกระบวนการขั้นตอนของการทำเท่านั้นนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะหาอัตราส่วนที่เท่ากับ สี่สิบแปดต่อสิบสอง นะคะ โดยการคูณสองเข้าไปนะคะ ให้นักเรียนนึกถึงการคูณของเศษส่วนค่ะหมายความว่าให้นักเรียนนำโจทย์นะคะที่เป็นอัตราส่วนนะคะ นั่นก็คือ สี่สิบแปดต่อสิบสอง เนี่ยมาเขียนเป็นเศษส่วนค่ะ ย้ำนะคะ มาเขียนเป็นเศษส่วน แต่ไม่ได้มีความหมายเป็นเศษส่วนนะคะ เขาไม่ได้มีความหมายเป็นเศษส่วน แต่เขียนเป็นเศษส่วนเพื่อให้เรามองแล้วคุ้นเคยและทำได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะอ่ะครูก็จะเอา สี่สิบแปด ต่อ สิบสอง เนี่ยนะคะ มาเขียนเป็นเศษส่วนในกระดาษทดค่ะ สี่สิบแปด นะคะ เป็นตัวเลขสีแดงที่อยู่ข้างหน้านะคะ ครูก็จะเขียนเป็นเลข สี่สิบแปด สีแดงให้เป็นเศษค่ะ เครื่องหมายต่อนะคะ เครื่องหมายต่อที่เป็นจุดสองจุดสีดำนะคะ ครูก็จะนำมาเขียนเป็นเส้นขั้นเศษและส่วนค่ะ และ สิบสอง นะคะครูก็จะนำมาเขียนเป็นส่วนด้านล่างค่ะ เศษส่วนตัวนี้เปรียบเสมือนการเปลี่ยนล่างมาจาก สี่สิบแปด ต่อ สิบสอง นะคะ สี่สิบแปด เลขหน้าเอาไว้เป็นเศษนะคะ เครื่องหมายต่อเป็นเครื่องหมายขั้นนะคะ และ สิบสอง เป็นส่วนนะคะ ก็ยังคงจัดวางนะคะ จากหน้าไปหลังอยู่ดีนะคะ ซึ่งเศษส่วนตัวนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรนะคะ ครูขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเพียงการอำนวยความสะดวกให้นักเรียนจะได้คิดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้ววิธีนี้อาจจะไม่ถูกต้องมากนักนะคะ แต่เป็นวิธีที่อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราอยากทำอะไรคะ เราอยากคูณเขาด้วยสองถูกต้องไหมคะ ถ้าเราอยากคูณเขาด้วยสองเหมือนกันค่ะ ในเศษส่วนเราก็จับคูณ อ่ะ ก็ใส่เครื่องหมายคูณนะคะ แล้วคูณด้วยสองนะคะ สี่สิบแปด ก็คูณด้วยสอง ถ้า สี่สิบแปด คูณด้วยสองแล้ว แน่นอนว่า สิบสอง ก็ต้องคูณด้วยสองด้วยเช่นกันค่ะ โอเค ทีนี้ขั้นตอนตรงนี้นักเรียนสามารถทำได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะแต่นักเรียนไม่ต้องไปตัดนะคะ ไม่ต้องไปตัดเหมือนเศษส่วนนะคะ เพราะเขาไม่ได้มีความหมายเป็นเศษส่วนนะคะ เป็นเพียงแค่การเขียนให้มองได้ง่ายขึ้น เราก็จับคูณเลยค่ะ สี่สิบแปด คูณสองนะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ เก้าสิบหก ค่ะอ่ะ ตัวเลขสีแดงตอนนี้จาก สี่สิบแปด เป็น เก้าสิบหก แล้วนะคะ ตระกูลสีแดงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายขั้นเศษส่วนนะคะ หรือสิ่งที่เขาแทนมาจากเครื่องหมายต่อนั่นเองค่ะโอเค ต่อไปข้างล่างนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สิบสอง คูณสอง นะคะ สิบสอง คูณสอง เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ เราก็ใส่ ยี่สิบสี่ นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เศษส่วนใหม่ว่าเศษ เก้าสิบหก ส่วน ยี่สิบสี่ แต่ย้ำอีกรอบนึงนะคะว่าเขาไม่ได้มีความหมายในเชิงของเศษส่วนนะจ๊ะ ทีนี้เราก็แปลงเศษส่วนตัวนี้นะคะ ให้กลับไปกลายเป็นอัตราส่วนเพื่อไปเขียนคำตอบไว้ตรงด้านล่างค่ะ อ่ะ เก้าสิบหก เก้าสิบหก เป็นตัวเลขสีแดงถูกต้องไหมคะ เป็นตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าที่เปลี่ยนมาจาก สี่สิบแปด ค่ะ ก็ไปเขียนเลยค่ะ เก้าสิบหก อยู่ตรงนู้นนะคะ อ่า เขียนแล้วนะคะ เส้นขั้นเศษส่วนตรงนี้นะคะ แทนมาจากเครื่องหมายต่อก็เขียนต่อค่ะ หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ นะคะ โดนคูณมาจาก สิบสอง ค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งจะเขียนตามหลังสีแดงจากโจทย์นะคะ เราก็เอา ยี่สิบสี่ ไปเขียนตามหลังสีแดงที่เป็น เก้าสิบหก ค่ะ ก็เลยจะได้อัตราส่วนใหม่นะคะว่า เก้าสิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ ค่ะ เรียบร้อยแค่นี้เองค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือ เก้าสิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากับ สี่สิบแปด ต่อ สิบสอง นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะอ่าบอกแล้วว่าง่ายๆนะคะ ซึ่งจริงๆถ้าเราเอาเรื่องเศษส่วนมาประยุกต์ช่วยเนี่ย มันจะง่ายมากๆนะคะ ทีนี้ลองหาอีกสักตัวหนึ่งด้วยวิธีการหารนะคะ ครูอยากหารด้วย สี่ ค่ะ เราก็เริ่มเลยค่ะ เราก็นำอัตราส่วนนะคะ สี่สิบแปด ต่อ สิบสอง นะคะ มาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ เพื่อให้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ หารจริงๆแล้วการหารเนี่ย มันคือการตัดนั่นเองค่ะ แต่ครูจะเขียนเป็นเครื่องหมายหารตามแบบฝึกหัดใน อี พี ที่ สามสิบเจ็ด ที่เราเคยทำไปนะคะ เขียนเป็นเครื่องหมายหารเพื่อจะได้มองง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนอยากจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่นักเรียนเลยจริงๆนะคะ ถ้าใครสะดวกตัดตัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะมาแสดงวิธีการตัดอีกรอบหนึ่งให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้เขียนเป็นเครื่องหมายหารก่อนเนาะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วยสี่ค่ะ ก็ใส่สี่เลยค่ะ สองตัวนี้ทั้งบนทั้งล่างก็หารด้วยเลขสี่นะคะ สี่สิบแปด หารสี่เหลือ สิบสอง ค่ะ ถูกต้อง สิบสอง หารสี่เหลือสามค่ะ ถูกต้อง ตอนนี้ได้เศษส่วนใหม่นะคะ หรือพูดง่ายๆคือเราได้อัตราส่วนใหม่ที่จะไปเขียนตรงนู้นแล้วนะคะ ที่เกิดจากการหารด้วยสี่ค่ะ เราก็นำเลขสิบสองที่เป็นสีแดงนะคะ เลขสิบสองสีแดงจะอยู่ด้านหน้าค่ะ สิบสองก็ไปเขียนด้านหน้าเลย ก็ได้สิบสองตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายต่อนะคะ สามสีน้ำเงินก็ตามหลังสีแดงมาก็ไปเขียนหลังสิบสองนะคะ ก็เลยจะได้อัตราส่วนใหม่ที่เกิดจากการหารด้วยสี่ว่า สิบสอง ต่อ สาม ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด ต่อ สิบสอง เช่นกันค่ะ สรุปแล้วนะคะ อัตราส่วน สาม ตัวนี้นะคะ สี่สิบแปด ต่อ สิบสอง เก้าสิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ และ สิบสอง ต่อ สาม เป็นอัตราส่วน สาม อัตราส่วนที่มีความเท่ากันนั่นเองค่ะ เขาเหมือนเศษส่วนใช่ไหมคะอ่าดังนั้นครูก็เลยเลือกใช้วิธีการของเศษส่วนให้เข้ามาช่วยนะคะแต่ให้นักเรียนพึงระลึกไว้นะคะว่ายังไงนะคะเขาก็ไม่ใช่เศษส่วนนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิดนะคะเป็นเพียงแค่ตัวช่วยในการหาคำตอบเท่านั้นโอเคเนาะอ่ะไปค่ะไปสู่แบบฝึกหัดกันเลยถ้าเข้าใจแล้วนะคะอ่ะมาค่ะเราก็มาเข้าสู่แบบฝึกหัดนะคะเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะเป็นแบบฝึกหัดที่ สี่จุดเจ็ด ค่ะคำสั่งบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างนะคะดูโจทย์นะคะนักเรียนโจทย์เป็นลักษณะที่มีอัตราส่วนอยู่คู่หนึ่งแล้วบอกว่าเท่ากับอัตราส่วนอยู่คู่หนึ่งแต่อัตราส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะเป็นอัตราส่วนที่ไม่ทราบอีกตัวหนึ่งนะคะพูดง่ายๆคือให้เราไปหาอัตราส่วนอีกตัวหนึ่งที่หายไปนะคะว่ามาจากไหนนะคะทบทวนความจำของนักเรียนสักนิดนึงก่อนการเปลี่ยนอัตราส่วนไปเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนักเรียนสามารถทำได้สองวิธีนะคะโดยวิธีการคูณและหารถูกต้องไหมคะอ่าก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าดูเหมือนว่าอัตราส่วนจากซ้ายแล้วเปลี่ยนมาเป็นขวาเนี่ย เป็นการเพิ่มหรือการลดลงคะถ้าเป็นการเพิ่มแปลว่าเขาเพิ่มมาจากการคูณค่ะแต่ถ้าเป็นการลดลงนะคะเป็นการลดลงจากอัตราส่วนที่มีอยู่แล้วนี้นะคะแปลว่าเขาถูกหารมานั่นเองค่ะวิธีที่ง่ายที่สุดที่ครูบอกนะคะเอาไปเขียนเป็นเศษส่วนก่อนค่ะจะได้มองได้ง่ายๆเนาะจัดไปค่ะเราก็นำหกต่อสิบสามนะคะไปเขียนเป็นเศษส่วนค่ะหกต่อสิบสามขอเปลี่ยนเป็นสีให้มองง่ายขึ้นนะคะหกสีแดงนะคะสิบสามสีน้ำเงินนะคะสามสิบสีแดงแล้วก็ตัวนี้ที่ไม่รู้นะคะก็จะต้องเป็นสีน้ำเงินค่ะโอเคจัดไปค่ะหกต่อสิบสามก็เลยจะได้ว่าเศษหกส่วนสิบสามนะคะตอนนี้เราได้เศษส่วนที่เปลี่ยนมาจากอัตราส่วนแล้วทีนี้สังเกตนะคะอยู่ดีๆเลขสีแดงนะคะจากหกก็กลายเป็นสามสิบนะคะเลขข้างล่างไม่รู้นะคะจากหกกลายเป็นสามสิบคูณหรือหารนะคะหกเปลี่ยนเป็นสามสิบน่าจะไปทำอะไรมาทำไมกลายเป็นสามสิบน่าจะถูกคูณหรือถูกหารมาคะจึงกลายเป็นสามสิบ ถูกต้องค่ะต้องถูกคูณมาแน่นอนนะคะเพราะจากหกเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบการเพิ่มขึ้นนะคะจะเพิ่มขึ้นได้เพียงจากการคูณเท่านั้นแต่การหารจะทำให้จำนวนลดลงนะคะดังนั้นแปลว่ามีเลขมาคูณเขาให้กลายเป็นสามสิบค่ะ เลขอะไรนะคูณเขากลายเป็นสามสิบ หกคูณอะไรให้เป็นสามสิบ ถูกต้องค่ะหกคูณห้าอ่าจัดการเลยค่ะหกถูกคูณด้วยห้ากลายเป็นสามสิบนะคะดังนั้นถ้าหกถูกคูณด้วยห้าแล้วนะคะสิบสามก็ต้องถูกคูณด้วยห้าเช่นกันค่ะจึงจะได้เลขสีน้ำเงินข้างล่างนี้ออกมาว่าสิบสามเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเลขอะไรนะคะตามการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันค่ะสิบสามก็เลยต้องคูณห้าซึ่งจะกลายเป็นหกสิบห้าค่ะแปลว่าช่องว่างตรงนี้นะคะที่เป็นสีน้ำเงินที่เปลี่ยนมาจากสิบสามนั่นก็คือเลข หกสิบห้า นั่นเองค่ะได้คำตอบแล้วเห็นไหมว่าง่ายนะคะอ่ะเรามาสรุปข้อนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะจากหกกลายเป็นสามสิบเกิดจากการคูณห้ามาถูกต้องไหมคะสีแดงโดนคูณมากลายเป็นสีแดงตัวนี้นะคะสีน้ำเงินก็ต้องโดนคูณมาด้วยเลขเดียวกันนะคะนั่นก็คือเลขห้าค่ะสีน้ำเงินโดนคูณมาก็เลยกลายเป็นสีน้ำเงินตัวนี้นั่นเองค่ะคำตอบนั่นก็คือหกสิบห้าค่ะให้นักเรียนนะคะไปแสดงวิธีการแบบนี้นะคะในกระดาษทดนะคะแล้วนำคำตอบมาเติมในช่องว่างแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าเขาไม่มีที่ให้นักเรียนแสดงวิธีทำเนาะนะจ๊ะอ่ะไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสักอีกตัวอย่างหนึ่งนั่นก็คือข้อสองค่ะข้อสองเนี่ยช่องว่างเนี่ยอยู่ตั้งแต่เลขข้างหน้าเลยใช่ไหมคะอ่ะสิบสองต่ออะไรไม่รู้นะคะซึ่งเท่ากับสามสิบหกต่อสี่สิบสองค่ะสามสิบหกต่อสี่สิบสองเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่ครบถ้วนนะคะดังนั้นครูจะยึดอัตราส่วนที่ครบถ้วนนี้เอาไปเขียนค่ะอันนี้เป็นคำถามนะคะซึ่งอันนี้นะคะจะต้องเป็นอัตราส่วนที่เปลี่ยนไปจากตัวนี้ค่ะดังนั้นยึดตัวนี้เป็นหลักนะคะยึดตัวที่ครบเป็นหลักโอเคไหมคะนักเรียนเวลานักเรียนไปทำนะคะนักเรียนดูสองฝั่งนะคะคั่นกันด้วยเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยสองฝั่งอ่ะใครครบนะคะถ้าฝั่งนี้ครบนะคะนักเรียนก็ยึดฝั่งนี้เขียนเป็นตัวหลักนะคะแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ฝั่งนี้นะเราก็ลองไปเปลี่ยนเป็นเศษส่วนกันเลยค่ะสามสิบหกนะคะสีแดงก็จะมาก่อนนะคะตามด้วยสีน้ำเงินเนาะเป็นสี่สิบสองนะคะซึ่งสามสิบหกสีแดงก็จะเป็นสิบสองเช่นกันค่ะเพราะสิบสองเป็นตัวหน้าก็เลยให้เป็นสีแดงนะคะเลขที่หายไปก็เป็นสีน้ำเงินอีกแล้วค่ะบางข้อเลขที่หายไปอาจจะเป็นสีแดงนะอ่ะโอเคนะเราไปดูกันต่อนะคะเราก็จับสามสิบหกส่วนสี่สิบสองที่เป็นอัตราส่วนที่ครบนี้นะคะไปจัดการเป็นเศษส่วนค่ะในกระดาษทดนะคะสามสิบหกส่วนสี่สิบสองนี้นะคะก็จะเท่ากับสิบสองส่วนสิ่งที่เรายังไม่รู้นะคะว่าเท่าไหร่นะคะสังเกตสามสิบหกไปเป็นสิบสองนะคะครูยึดตรงนี้นะคะแม้จะเป็นการทำจากหลังไปหน้าก็ตามนะคะครูยึดตัวนี้เท่านั้นเนาะสามสิบหกทำอะไรทำไมกลายเป็นสิบสองคะสามสิบหกเป็นสิบสองนี่ลดลงใช่ไหมคะถ้าลดลงแปลว่าเขาหารมาค่ะถูกต้องสามสิบหกหารด้วยอะไรกลายเป็นสิบสองคะ หารอะไรคะหารสามค่ะสามสิบหกหารสามนะคะกลายเป็นสิบสองนะคะในข้อนี้นะคะครูจะไม่เขียนเครื่องหมายหารให้นักเรียนดูนะคะแต่ครูบอกแล้วนะคะว่าการหารเศษส่วนด้วยจำนวนที่เป็นจำนวนเดียวกันทั้งเศษและส่วนพูดง่ายๆนั่นก็คือการตัดนั่นเองค่ะเขาคือการตัดนะคะแต่จะตัดด้วยแม่อะไรจะถูกกำหนดไว้แล้วนะคะเช่นข้อนี้นะคะสามสิบหกกลายเป็นสิบสองโดนหารด้วยสามนะคะจึงกลายเป็นสิบสองแปลว่าเขาจะต้องโดนตัดด้วยสามค่ะถ้าสามสิบหกโดนตัดด้วยสามนะคะสี่สิบสองก็ต้องโดนตัดด้วยสามเช่นกันค่ะจัดไปค่ะเราก็จัดการเอาแม่สามตัดสามสิบหกค่ะสามอะไรด้วยสามสิบหกคะ สามสิบสอง เป็น สามสิบหก ค่ะ แล้วเราก็เอา สาม นะคะ ตัด สี่สิบสอง ด้วยเช่นกันค่ะ สาม ตัด สี่สิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สิบสี่ ค่ะ เราก็ได้อัตราส่วนใหม่แล้วนะคะว่า สามสิบหก โดนหารด้วย สาม หรือโดนตัดด้วย สาม กลายเป็น สิบสอง นะคะ และ สี่สิบสอง โดนหารด้วย สาม หรือโดนตัดด้วย สาม ก็กลายเป็น สิบสี่ เช่นกันค่ะ คำตอบก็คือ สิบสี่ ค่ะ ช่องว่างตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ในข้อนี้นะคะ ครูขออนุญาตไม่เขียนหารให้นักเรียนดูนะคะ เหมือนตัวอย่างแรกที่ครูได้อธิบายไปนะคะ แต่ถ้านักเรียนจะไปเขียนเป็นเครื่องหมายหารเหมือนตัวอย่างแรกก็ได้นะคะ แต่ถ้าตัดนะคะ มันก็เป็นความหมายที่นักเรียนคุ้นเคยเช่นกันนะคะ การตัดนั่นก็คือการหารนั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปไปดูแบบฝึกหัดนะคะ ในข้อสองใหญ่นะคะ เขาบอกให้หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดอีก สี่ อัตราส่วนค่ะ ครูยกตัวอย่างเป็นข้อสี่เลยนะคะ อัตราส่วนคู่นี้นะคะ เก้าสิบ ต่อ สองร้อยสิบ นะคะ ให้ไปหาอัตราส่วนที่เท่ากับเขามาอีก สี่ อัตราส่วนนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนสามารถตอบได้อย่างอิสระนะคะ เพราะว่าการหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนใดอัตราส่วนหนึ่งนะคะ นักเรียนจะต้องใช้วิธีคูณไม่ก็หาร แต่การจะคูณด้วยเลขอะไรหรือหารเลขอะไรก็ขึ้นอยู่แล้วแต่กับนักเรียนเลยค่ะ ทีนี้แต่ละคนนะคะก็จะมีความคิดไม่เหมือนกันนะคะ ว่าฉันเนี่ยอยากจะคูณสอง ฉันเนี่ยอยากจะคูณสาม ฉันอยากจะคูณสี่ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ดังนั้นคำตอบจะแตกต่างกัน แต่ถามว่าถ้าไม่ได้ตอบเหมือนกันแล้วถูกไหม ก็ยังถูกอยู่ค่ะ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้านักเรียนคูณมาจากเลขไหนนะคะ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็จะมาจากเลขที่นักเรียนคูณนะคะ ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ เราก็ไปดูกันเลยว่า เก้าสิบ ต่อ สองร้อยสิบ เนี่ย จะเปลี่ยนเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันได้ว่าอย่างไรบ้างในความคิดของครูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เปิดกระดาษทดเราก่อนเลยนะคะ เอา เก้าสิบ ต่อ สองร้อยสิบ เนี่ยไปเขียนเป็นเศษส่วนค่ะ ตัวแรกนะคะ ครูอยากจะคูณค่ะ ครูอยากจะคูณด้วย สาม ค่ะครูก็จัดไปค่ะ เก้าสิบ ส่วน สองร้อยสิบ คูณ สาม ค่ะ นี่ค่ะ อ่า คูณในรูปแบบเศษส่วนก็จะง่ายขึ้นเนาะ ถ้าคูณด้วย สาม เสร็จแล้วก็เลยจะกลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อ หกร้อยสามสิบ ค่ะ เรียบร้อย ก็นำรูปแบบของเศษส่วนตัวนี้ไปเขียนในรูปแบบของอัตราส่วนค่ะ ก็เลยได้เป็นว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ต่อ หกร้อยสามสิบ ค่ะ อันนี้คือตัวแรกนะคะ เขาให้หากี่อัตราส่วนคะจากโจทย์สี่อัตราส่วนค่ะ เอาตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองก็อยากคูณค่ะ คูณสิบค่ะ ง่ายๆ เออ เลขนี้น่าจะคูณตั้งนานแล้วเนาะ คูณสิบ จัดไปค่ะ เก้าสิบ ส่วน สองร้อยสิบ นะคะ คูณด้วย สิบ ส่วน สิบ นะคะ เท่ากับ เก้าร้อย ส่วน สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ คูณสิบ นี่ก็จะง่ายนิดนึงเนาะ ก็เอาไปเขียนเป็นอัตราส่วนค่ะ ได้ว่า เก้าร้อย ต่อ สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ยากนะคะ ต่อไปเอาเลขอะไรดีนะ เอาคูณหรือหารดี อ่ะ อยากคูณเหมือนเดิมค่ะชอบคูณนะคะ คูณห้าค่ะ จัดไปค่ะ เก้าสิบ ส่วน สองร้อยสิบ นะคะ คูณ ห้า ส่วน ห้า ค่ะ ก็เลยกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ส่วน ห หนึ่งพันห้าสิบ ค่ะ ก็เอาไปเขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ ได้ว่า สี่ร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่งพันห้าสิบ ค่ะ โอเค ตัวสุดท้ายนะคะ ขอหารซะหน่อยนะคะ หาร สามสิบ นะคะ โอ้โห เลขที่เอามาหารนี่ก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะ อ่ะ จัดไปค่ะ เก้าสิบ ส่วน สองร้อยสิบ นะคะ หาร สามสิบ นะคะ ครูจะไม่เขียนเครื่องหมายหารนะคะ ครูจะตัดเอาเนาะ ใช้แม่ สามสิบ ตัดนะคะ สามสิบ อะไรได้ เก้าสิบ คะ สามสิบสาม เป็น เก้าสิบ ค่ะ สามสิบ อะไรได้ สองร้อยสิบ คะ สามสิบเจ็ด เป็น สองร้อยสิบ ค่ะ ก็เลยเท่ากับ สามส่วนเจ็ด นะคะ ไปเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า สามต่อเจ็ด ค่ะ นี่ไง กว่าจะได้ สี่ ตัวนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายๆ จริงๆการคูณการหารเศษส่วนเนี่ยเรียนมาแล้วไม่รู้กี่รอบใช่ไหมคะ ก็นำมาประยุกต์ในเรื่องของอัตราส่วนนะคะ ถ้านักเรียนได้เศษส่วนจากการคูณการหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำไปเขียนเป็นอัตราส่วนฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นคือสิ่งที่จะต้องตอบลงในกระดาษจริงๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้ที่อยู่ในกรอบสีเหลืองเป็นกระดาษทดนะจ๊ะ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการตอบของเรานะคะ ตอบมาแบบนี้ผิดเด้อนะคะ เป็นเพียงแค่หนทางให้นักเรียนทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากการบ้านไว้เพียงหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดที่ สี่จุดเจ็ด นะคะ ที่ครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสัก สองสาม ข้อนี่แหละนะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เพียงหน้าเดียวค่ะ ข้อที่เหลือที่ครูยังไม่ได้ทำให้นักเรียนดูนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบ อี พี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จริงๆอยากจะให้เป็น อี พี ที่สั้นๆเล็กๆง่ายๆนะคะ แต่ก็กลัวว่านักเรียนจะมีความสับสนแล้วไม่เข้าใจนะคะ จึงอธิบายให้ลึกแล้วก็ย้ำแล้วย้ำอีกในบางกรณีนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนมาจนถึงนาทีนี้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ